ตัวอย่างต่อไป เขาบอกว่าเราสามารถจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาความยาวของด้าน จงใช้วงเวียนตรวจสอบดูว่ารูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด สามเหลี่ยม ถ้าดูที่ความยาวด้าน สนใจความยาวด้าน มีแบบไหนได้บ้างสามเหลี่ยม คุ้นๆบ้างไหม ชนิดของสามเหลี่ยม อย่างแรกเลย เรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย คำว่าด้านเท่าแสดงว่าทุกด้านมีความยาวเป็นไง ก็มีความยาวเท่ากัน ถูกปะ ทุกด้าน ความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเช็คได้ว่าทุกด้านความยาวเท่ากัน ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าได้เลย ตรงนี้เขียนตกนิดนึง โอเคไหม เป็นทุกด้านความยาวเท่ากัน แล้วถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งอันที่สองเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วล่ะ ความยาวเป็นไง ตกอีกแล้วสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็คือมีสองด้านยาวเท่ากันเนาะ ต่อมาข้อสาม แบบที่สามก็คือสามเหลี่ยมอะไร เท่าไปทุกด้านและเท่าสองด้านและ ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้วพี่ไม่ต้องเขียนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำแนกให้ได้สามอย่างนี้ก็พอ โอเคปะ โดยที่ กติกาของข้อนี้คือต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ วงเวียน โอเคปะ เมื่อกี้เราวัดฝึกวัดความยาวไปแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นรอบนี้มาดูกันสิว่าเราจะสามารถจำแนกชนิดของสามเหลี่ยมได้ไหม ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าต้องเป็นยังไงนะ ทุกด้านต้องยาวเท่ากัน สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือมีสองด้านยาวเท่ากัน ถ้าเป็นอันสุดท้ายไม่มีอะไรเท่าเลย ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลย สามเหลี่ยมรูปนี้ มา วัดความยาวด้านนี้ จุด ปักจุดไปที่จุดปลายจุดหนึ่ง แล้วก็ปาดวงเวียนไป ได้แล้วความยาวด้านหนึ่ง เช็คสิ เช็คอีก ตรงนี้เท่าแล้ว เช็คอีก เป็นไง เท่า เท่าหมดเลย เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมแบบไหน สามเหลี่ยม ด้านเท่า โอเคไหม เขียนย่อเนาะ แค่อยากให้น้องๆดูวิธีการใช้วงเวียนเฉยๆว่า อ๋อ มันทำได้หลายแบบเลย โอเคปะ นี่ ทีนี้มาดู มา ตรงนี้ก็ปักไปที่ จุดปลายจุดหนึ่ง แล้วก็ลากวงเวียน ตรงนี้ได้ละความยาวอันแรก อันที่สองล่ะ เป็นไง ที่ฐานนี้เท่าไหม ที่ฐานนี้เท่าไหม ไม่เท่าแน่ๆเนาะ มาดูอันสุดท้ายฝั่งนี้ เป็นไง เท่าถูกปะเพราะฉะนั้นมันเท่ากันกี่ด้าน สองด้าน เพราะฉะนั้นเท่ากันสองด้านเป็นสามเหลี่ยม น่าจั่ว มาดูต่ออันนี้ล่ะ จุดไปที่จุดปลายจุดหนึ่ง ปาดวงเวียน เช็คสิกับตรงนี้ล่ะเท่าไม่เท่า ไม่เท่าแน่กับตรงนี้ล่ะ เท่าไม่เท่าไม่เท่าเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็กลายเป็นสามเหลี่ยมอะไรไม่มีด้านไหนเท่ากันเลย สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าตรงตัวมากๆเลยเนาะแค่นี้เอง มาต่อนะข้อสิบเอ็ดแล้วข้อสุดท้าย แผนที่แสดงเส้นทางจากหมู่บ้าน ไพวันนี่หมู่บ้านไพวันสีชมพู ไปยังหมู่บ้านน้ำเย็น สีเขียวนี่เลยนะ โดยที่อัตราส่วนมาตราส่วนเนี่ยในนี้ในแผนที่อ่ะมันเล็กถูกป่ะมาตราส่วนก็คือหนึ่งเซนในแผนที่เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรในของจริง น้องๆน่าจะเรียนเรื่องอัตราส่วนมาตราส่วนกันมาบ้างแล้วเนาะสำหรับป หก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะง่ายๆมากเลยแต่ว่า เราจะมาลองกันที่นี่เลย ใช้วิธีของวงเวียนว่าเราจะมาใช้วงเวียนได้ยังไงถ้าสมมติเขาไม่ได้ให้ตัวไม้บรรทัดเรามาหรือว่าเราไม่ได้เอาไม้บรรทัดเข้าไปในห้องแต่ว่าเขามีตัวสเกลไว้ที่กระดาษเช่นแบบนี้ ข้อนี้พี่จะบังคับให้น้องๆใช้วงเวียนเนาะไม่ให้ใช้ไม้บรรทัดโดยตรง แบบนี้สมมติสมมติแล้วมันก็จะขีดเอาไว้ถูกปะประมาณนี้ เนี่ยสมมติแล้วพี่ก็วางไว้ก่อนนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูซิเราจะใช้ไอตัว ของเรามาบอกไอตัว แผนที่ระยะทางแผนที่ได้ยังไงเนาะเราก็ใช้วิธีการแหละ วัดตรงนี้เลยจุดวัดเส้นตรงนี้ก่อนถูกปะ อ่ะปาดวงเวียน แล้วก็มาวัดอ่า แบบนี้ ได้อะไร สองจุดสี่ เซนแล้วก็ทดลงไป เพราะตรงนี้ยาว สองจุดสี่ เซน อ๋อใช่เราลืมดูคำถามกันเนาะคำถามเนี่ยเขาถามว่าระยะทางตามเส้นทางในแผนที่จากหมู่บ้านไพวันถึงหมู่บ้านน้ำเย็นเนี่ยยาวเท่าไหร่นี่เลยเราก็จะทำแบบนี้นี่แหละเนาะแล้วก็ทำทุกอันแล้วก็มาแปลงเป็นหน่วยเมตรอีกทีหนึ่ง โอเคปะนี่คือระยะทางจากหมู่บ้านไพวันไปหมู่บ้านน้ำเย็นแต่อีกอันนึงเขาถามระยะห่างระหว่างสองหมู่บ้าน ถ้าระยะห่างสองหมู่บ้านจะต้องเป็นแบบไหน มันก็ต้องห่างกันแบบนี้ถูกปะเพราะฉะนั้นเราต้องกางแบบนี้เลย นี่เลยสุดเลย นี่ เนี่ยคือระยะห่างถูกปะ ตรงๆลากแบบตรงๆแบบนี้ อันนี้คือระยะห่าง แต่ถ้าตามเส้นทางแผนที่ก็จะเป็นระยะทางที่เขาถามในข้อหนึ่ง แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันอ่ะตอนนี้เราได้ข้อสองก่อนแหละระยะห่างถูกปะเอามาเลยวัดเลย ได้ สิบสามเซน ใส่ลงไป สิบสามเซน เพราะฉะนั้นสำหรับระยะห่างในข้อสอง สิบสาม เซนติเมตรในแผนที่จะกลายเป็นเท่าไหร่ในของจริง ก็ สิบสาม คูณ หนึ่งพัน เมตรถูกไหม มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ สิบสาม คูณ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน เมตร หรือ สิบสาม กิโลเมตร ทันเป้า ทันเป้า เพราะฉะนั้นระยะห่างของสองหมู่บ้านคือ สิบสาม กิโลเมตร โอเคนะ งั้น พี่สอนแล้วว่าเราหาระยะห่างไง เพราะฉะนั้นระยะทางตามแผนที่น้องก็ต้องหาได้ แต่มันอาจจะใช้เวลานานกว่านี้นิดนึง ก็คือต้องวัดตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็เอามารวมกัน แล้วก็แปลงเป็นหน่วยเมตร โอเคปะ มันก็ไม่มีอะไรเนาะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยพร้อมกัน ตรงนี้วัดมา เทียบกับไม้บรรทัด พี่ไม่ไม่อนุญาตให้วัดเลยนะ <laughs> ให้ฝึกใช้ก่อน เพราะว่าบางทีครูเขาจะให้ใช้อันนี้ในการสอบให้นักเรียนวัดจริงๆ อันนี้ยาวสามเซนใส่ลงไป ต่อมาตรงนี้ล่ะ จุดปลายแล้วก็ตรงนี้ ลากไปเลย ก็จะยาวเท่าไหร่ สองจุดสี่ เซนเหมือนกัน โอเคไหมทำตามนี้ คือบางทีเนี่ยที่ต้องอธิบายว่าทำไมถึงต้องเอาวงเวียนมาใช้ คือบางทีเขาไม่ได้ให้เอาไม้บรรทัดเข้าไปมาถึงก็วัดได้เลย แต่เขาจะให้สเกลมาที่กระดาษแบบเนี้ย แล้วก็จะให้น้องใช้วงเวียนนี่แหละ มาดูซิว่ามันยาวเท่าไหร่แบบนี้เนาะ ก็จะมีสเกลที่กระดาษ ไม่ใช่แบบโมโหมาถึงก็วัดได้เลย อย่างนั้นก็ง่ายและไม่ต้องใช้วงเวียนละ โอเคปะ เพราะนั้นมาดูอีก ดูอันนี้ เท่าไหร่ สี่เซน ก็ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราเอามารวมกัน แล้วค่อยแปลงเป็นหน่วยเมตรเนาะ ทำตามเลยนะ ปาดวงเวียน แล้วก็ได้ได้ความยาวได้ขนาดความยาวก็มาวัด อันนี้ ห้าจุดสอง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นได้ครบแล้ว วัดครบแล้วเนาะ เราก็มาตอบคำถามข้อหนึ่งกัน เราจะต้องรวมก่อนเป็นหน่วยเซนเนาะ สองจุดสี่ บวกสาม บวก สองจุดสี่ บวกสี่ บวก ห้าจุดสอง นี่ไง บวกทันพี่ไหมเนี่ย เราจะบวกให้มันเป็นเลขกลมๆก่อนเนาะ พี่บวกตัวที่เหมือนกันก่อนดีกว่า เอาง่ายๆ สองจุดสี่ บวก สองจุดสี่ เป็น สี่จุดแปด ทันเปล่า สาม บวกสี่ เป็น เจ็ด แล้วก็ค่อยบวก ห้าจุดสอง แล้วก็ ห้าจุดสอง บวก สี่จุดแปด เป็นเท่าไหร่ เป็น สิบ สิบ บวกเจ็ด เป็น สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น ความยาวระยะทางทั้งหมดคือ สิบเจ็ด เซนติเมตร ในระยะทางจริงๆมันคือ สิบเจ็ด กิโลเมตร นั่นเอง เพราะนี่ไง หนึ่งพัน เมตร มันก็คือ หนึ่ง กิโลเมตร นั่นแหละ ถูกปะ ตรงนี้ เพราะนั้นพี่เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรเลยเนาะ โอเคนะทำครบแล้วนะ และเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องการสร้าง พื้นฐานกัน การสร้างพื้นฐานแล้วก็อยากให้น้องๆเตรียมอุปกรณ์สองชิ้นนี้ไว้ เราใช้แค่นี้แหละ เดี๋ยวดูซิเราจะสร้างอะไรได้บ้าง มาเจอกันค่ะ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ